Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบ
วันนี้ทางรายการ Hotline Thailand ขอร่วมแสดงความยินดี เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 เมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา และร่วมแสดงความยินดีกับคุณศิริมาลีละวงศ์ผู้อำนวยการกองการพยาบาล ที่ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลาง โดยมีคณะผู้บริหารรายการ Hotline Thailand ได้ร่วมมอบกระเช้าผลไม้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ ซึ่งรางวัลนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และเผยแพร่เกียรติคุณของข้าราชการพลเรือนดีเด่น รวมทั้งจัดกิจกรรมเผยแพร่ผลงานของข้าราชการและส่วนราชการ การให้บริการประชาชน และการสร้างความเข้าใจอันดีแก่ประชาชน ต่อบทบาทหน้าที่ของข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยในปีนี้ไม่ได้มีพิธีการมอบรางวัล เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และพณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ให้โอวาทเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2564 อีกด้วย
เนื่องในโอกาสวันข้าราชการพลเรือนวันที่ 1 เมษายนของทุกปี เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ในนามของรัฐบาล ผมขอแสดงความยินดีกับข้าราชการพลเรือนทุกท่าน ที่รับการคัดเลือกและยกย่องให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2563 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทุกท่านได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมจริยธรรม มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น สมควรได้รับการยกย่องให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ซึ่งถือเป็นเกียรติประวัติแก่ตัวท่านและครอบครัวสืบต่อไป
รางวัลที่พี่ได้ในปีนี้เนาะเป็นรางวัลของข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2563 พี่รู้สึกภูมิใจมากใน 2 ประเด็นก็คือประเด็นแรกในการที่เราเป็นข้าราชการซึ่งจะต้องทำหน้าที่ในการดูแลประชาชนให้มีสุขภาพดีนะคะ อีกประการที่ 2 ก็คือเราภูมิใจมากเลยในการที่เราเกิดมาเป็นพยาบาล เป็นบุคคลที่เป็นด่านหน้าในการที่จะดูแลประชาชนให้มีสุขภาพดี และเป็นผู้นำในความคิดต่างๆ และเป็นผู้คิดค้นวิธีการต่างๆ ในการที่ทำอย่างไรเนาะพยาบาลเราหรือข้าราชการต่างๆ ที่จะมาร่วมมือกับเราจะเห็นคุณค่าของประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี แล้วก็เป็นการที่ส่งเสริมให้เขาสามารถจัดการตัวเองได้ดีที่สุดที่เขาจะทำได้ในภาวะที่เขาเป็นอยู่ตรงนั้น นี่คือความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นนะคะ
ทำดีมีคนรู้ วันนี้เราไปร่วมพิธีมอบเครื่องมือแพทย์ และอุปกรณ์จำเป็น ตามโครงการรวมน้ำใจ กมธ.อววน.วุฒิสภา เพื่อช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ COVID-19 ซึ่งได้รับบริจาคเงินและสิ่งของจากสมาชิกวุฒิสภา และประชาชนทั่วไป เมื่อวันศุกร์ที่ 30 เมษายน 2564 ณ สโมสรกรมช่างอากาศ บางซื่อกรุงเทพโดยมีคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม วุฒิสภา นำโดยพลอากาศเอกประจินจั่นตอง ประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยกรรมาธิการ เข้าร่วมพิธีมอบเครื่องมือแพทย์ และอุปกรณ์จำเป็น ตามโครงการรวมน้ำใจ กมธ.อววน.วุฒิสภา เพื่อช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ COVID-19 ซึ่งได้รับการบริจาคเงินและสิ่งของจากสมาชิกวุฒิสภาและประชาชนทั่วไป มูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท โดยมีปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และผู้บริหารกระทรวง รวมถึงผู้แทนจากบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เป็นตัวแทนเข้ารับมอบเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์จำเป็น เพื่อจัดส่งไปยังโรงพยาบาลสนาม ในกำกับสถาบันอุดมศึกษาจำนวน 7 แห่ง และโรงพยาบาลอื่นอีก 5 แห่งทั่วประเทศ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
สายตรวจสุขภาพ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะคุณอยู่ในช่วงของสายตรวจสุขภาพค่ะแล้ววันนี้นะคะเพิ่งจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการใช้แพทย์แผนไทยต้านภัย COVID-19 กันค่ะแล้ววันนี้เพิ่งก็อยู่กับท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของการใช้แพทย์แผนไทยต้านภัยโควิดในยุคนี้กันค่ะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะและผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านวันนี้ที่อยู่กับพึ่งนะคะท่านแรกก็คือท่านพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณนายกสภาการแพทย์แผนไทยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ท่านที่2นะคะท่านพลเรือเอกไพโรจน์แก่นสารประธานกรรมการบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน
สวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะทั้งสองท่านนี้นะคะจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการใช้แพทย์แผนไทยเพื่อที่จะต้านภัยโควิด -19 กันและในยุคนี้นะคะโอ้โหทุกวันตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดเลยคุณผู้ชมค่ะมันลดก็ลดลงนิดหน่อยแต่พอบวกขึ้นนี่แบบทะลุเลยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะที่จะมาฟังเรื่องราวของการใช้แพทย์แผนไทยกันเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเพิ่งขออนุญาตนะคะให้ท่านพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณเนี่ยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้กับคุณผู้ชมได้ทราบก่อนเลยค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณ นายกสภาการแพทย์แผนไทย สาเหตุที่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็เพราะว่าจริงๆเป็นทหารเรือโดยอาชีพโดยกำเนิด
ค่ะ
แต่พอเกษียณเนี่ยก็สนใจแพทย์แผนไทยแล้วก็มาเรียน พอมาเรียนแล้วก็รู้สึกอินเนี่ยคือคำว่าอินเนี่ยก็อยากจะมา พัฒนาวิชาชีพนี้ก็เลยไปร่ำเรียนมาจนได้ใบประกอบวิชาชีพ ในความเป็นแพทย์แผนไทยนะครับ
ค่ะ
ก็คือได้ใบเวชกรรมกับใบเภสัชกรรม แล้วก็ลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็มาเป็นนายกสภาการแพทย์แผนไทย
ค่ะ
ครับ
และนี่นะคะก็เป็นประวัติเรื่องราวนะคะของท่านโดยคร่าวๆและอีกท่านหนึ่งท่านต่อไปค่ะขออนุญาตให้ท่านพลเรือเอกไพโรจน์แก่นสารเนี่ยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านเรียนเชิญค่ะ
เราเกษียณอายุราชการจากกองทัพเรือในปีเดียวกันนะ เป็นเพื่อนรักร่วมรุ่นกันมาตั้งแต่ปี 2509 นักเรียนเตรียมรุ่นที่
กี่ปีแล้วคะท่าน
9 55 ปีเต็มแล้วนะ
โอ้55 ปี
ครับ สนิทชิดเชื้อกันแต่ ตั้งจนจบโรงเรียนนายเรือเมื่อปี 16 ก็ยังพันพัวโนเนกันอยู่ใกล้ชิดกันโดยสายงานบ้างห่างกันบ้างนะ
ค่ะ
ที่ได้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือผมเป็นประธานกรรมการบริษัท
ค่ะ
Professional Waste เทคโนโลยี 1999 นะครับ
ค่ะ
แล้วเรามีนโยบายที่จะส่งเสริม ให้ชุมชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากงานที่เราทำมากที่สุด พื้นที่ที่ว่างอยู่จากการฝังกลบขยะต่างๆเนี่ยก็มีเป็นร้อยเป็นพันไร่นะ เราเรียกว่าเป็น buffer zone แนวคิดหนึ่งก็คือต้องการจะปลูกไม้ยืนต้นปลูกพืชสมุนไพรพัฒนาให้ร่มรื่นถึงขั้น
ค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเลือกของชุมชนด้วยเราต้องการให้ชุมชนได้ประโยชน์สิ่งที่เราทำนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็เห็นว่าการปลูกพืชสมุนไพรเนี่ยมีประโยชน์หลากหลาย ในเรื่องความมั่นคงทางยาในเรื่องการดูแลสุขภาพชุมชนเขาได้ความรู้ด้วยได้มีโอกาสได้รับผลผลิตจากที่เราปลูกเราสร้างเอาไปใช้ได้ด้วยนะ แต่เราก็ยังรู้ไม่ลึก ต้องการองค์ความรู้ ที่มันชัดเจนในทางวิชาการก็ดีจากผู้มีประสบการณ์สูงเช่นท่านนายก สภาการแพทย์แผนไทยก็ดีเนี่ย
ค่ะ
ที่จะขอคำแนะนำท่านทีหลังนะว่า ในการที่ใช้พื้นที่เพื่อจุดประสงค์เช่นที่ว่านั้นปลูกพืชสมุนไพรเพื่อเอาไปใช้แพทย์แผนไทยเนี่ย
ค่ะ
ท่านมีคำแนะนำอะไรบ้างในการบริหารจัดการชนิดที่จะปลูกการดูแลรักษาหรือการที่จะนำไปใช้ประโยชน์ถึงชุมชนโดยตรงเนี่ย
อืม แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็ได้มีบุคลากรผู้นำในวงการแพทย์แผนไทยนะคะนั่นก็คือท่านพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณท่านเป็นนายกสภาการแพทย์แผนไทยในวันนี้แล้ววันนี้เนี่ยท่านก็มีเรื่องราวนะคะมาฝากถึงคุณผู้ชมด้วยเรียนเชิญท่านเลยค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณทาง บริษัท Professional Waste
ค่ะ
Technology 1999 โดยเฉพาะท่านประธานกรรมการบริษัทนะ ที่ได้ให้โอกาส สภาการแพทย์แผนไทยได้มาพูดคุย เรื่องของการแพทย์แผนไทยที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด -19 การแพทย์แผนไทยเนี่ยมันต้านโควิด -19 ได้ไหมหรือมันจะทำยังไง และมันจะเป็นทางเลือกของประชาชนได้ไหม
ค่ะ
ผมคิดว่า เราต้องยึดหลักอันหนึ่งนะครับคือว่า คนเราเนี่ยมันต้องพึ่งตนเอง
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีการแพทย์ประจำชาติอยู่แล้ว นะเราถ้าสมมุติว่า ถ้าคนไม่รู้จัก ก็ต้องทำให้คนรู้จัก แล้วก็เป็นทางเลือกสำหรับคนอาจจะซึ่งใช้ร่วมกับแผนอื่นได้ คือทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดกับเร็วที่สุดหรอก
อืม
เราต้องเลือกส่วนดีแต่ละอย่างมาใช้ร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะมันเป็นการแก้ปัญหาในภาวะวิกฤต นะครับนี่หลักของการแพทย์แผนไทยที่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยก็เราก็จะใช้สมุนไพรเราจะมีตำรับยา นะครับแล้วเราก็ใช้มันได้ทั้งในเรื่องของการป้องกัน ในเรื่องของการรักษาและในเรื่องของการ
ค่ะ
ฟื้นฟูสุขภาพผมคิดว่ามันมี3ประเด็นในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการป้องกันเนี่ย ก็ ผมใช้คำว่าเราต้องพึ่งตนเองนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากเราจะปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการเรื่องของสวมหน้ากาก
อืมค่ะ
social distancing อันที่2ก็คือ 5 อ คือพฤติกรรมการใช้ชีวิต
ค่ะ
อันเนี้ยเราก็ต้องทำซึ่งทุกคนคงจะทราบดีอยู่แล้วในเรื่องของอากาศในเรื่องของการออกกำลังกายการเรื่องระบบขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการพักผ่อน นะสองประเด็นเนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ยมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
อืม
เอาละ เรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญ ที่เขาบอก you are what you eat ไง
อืม
คุณกินอะไรคุณก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มาใช้ในเรื่องของการป้องกัน ในหลักของโควิดเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องสามัญไปแล้วทุกท่านทราบดีว่าโควิดเนี่ยไม่ชอบของร้อนไม่ชอบอุณหภูมิร่างกายที่ร้อน เราก็ต้องทำให้ร่างกายมันร้อนสิเราต้องกินสมุนไพรเป็นอาหาร
ใช่ค่ะ อืม
ฤทธิ์ร้อนหมายความสมุนไพรฤทธิ์ร้อนกินเป็นอาหารพวกเครื่องเทศต่างๆคำแนะนำที่ดีที่สุดนะก็คือว่าสมุนไพรในครัวเรือนใกล้ตัว
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็ผมคิดว่าหลายท่านคงได้รับรู้มาแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้มะกรูดมะนาวพวกเนี้ย
ค่ะ
หรือถ้าพูดง่ายๆที่สุดนะครับผมก็ขอย้ำ ในทุกรายการก็จะพูดนะครับว่า เครื่องต้มยำมาดีที่สุด
อ๋อเหรอคะ
ไม่รู้จะมาทำอาหารก็ต้มน้ำกินมันก็ยังได้เพราะเราก็รู้อยู่แล้วอย่างขิงก็มีสรรพคุณเรื่องของการไล่ลม กระชายอันนี้ก็เรื่องของบำรุงร่างกายบำรุงธาตุบำรุงหัวใจทำให้ร่างกายแข็งแรง
อืม
แล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะเป็นสมุนไพร
ค่ะ
ที่ใช้เป็นยาอายุวัฒนะได้นะข่าพวกนี้ก็ไล่ลมระบบลมในลำไส้นะครับ
อืม
ตะไคร้เนี่ยก็ในเรื่องของ ระบบของเรื่องของการระบายในเรื่องของปัสสาวะแก้ในเรื่องของปัสสาวะขัดได้ทำนองเนี้ย มะกรูดมะนาวรู้อยู่แล้วมีน้ำมันหอมระเหยโดยเฉพาะมะกรูดมะนาวเนี่ยมีเป็นรสเปรี้ยวมันก็อาจจะทำให้ภาวะร่างกายเป็นด่างซึ่งโควิดก็ไม่ชอบ
อืม
ไวรัสเชื้อโรคก็ไม่ชอบ พวกเนี้ย นี่คือใช้ของที่มีอยู่
อืมค่ะ
นะครับในเรื่องของการป้องกัน นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มันลด มันอาหารน้ำตาลที่จะทำให้ภูมิต้านทานร่างกายมันอ่อนลงพวกนี้เราก็หลีกเลี่ยงมันซะ
ค่ะ
นะครับนี่คือการป้องกันที่เป็นการช่วยเหลือตัวเองนะครับหรือแม้กระทั่งกลั้ว ใช้น้ำเกลือกลั้วคอ
อือฮึ
เพื่อจะฆ่าแบคทีเรียเพื่อไม่ให้มันมีเชื้อโรคในลำคอเพราะช่วงเวลาที่เรานอนมันเป็นโอกาสดีของเชื้อโรคเหมือนกัน
อืม
นะโอกาสปลอดที่มันจะกระจายละ นะสิ่งเหล่านี้ก็ทำควบคู่กันไป นะครับในการดูแลป้องกันตัวเองนี่คือขั้นของการป้องกัน พอขั้นของการรักษาเนี่ย ผมอยากพูด2ประเด็นนะครับ
ค่ะ
การรักษาเนี่ยคือเราจะใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้านภูมิปัญญาของหมอพื้นบ้าน กับของแพทย์แผนไทยตามหลักวิชา ในเรื่องของภูมิปัญญาพื้นบ้านเนี่ยผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะรับรู้มา แล้วก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็อาจจะได้ทดลองด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป ผมยกตัวอย่างคนรุ่นผมเนี่ย คนสูงอายุนะ ผมไม่เรียกว่าแก่ คนสูงอายุอย่างท่านพลเอกไพโรจน์เนี่ย
ค่ะ
สมัยเราเด็กเนี่ยเวลาเราเป็นไข้เนี่ยผมจำได้เลยคุณแม่ผมก็จะต้มน้ำ
อืม
ใส่ใบมะขามหรือใบส้มปล่อย ก็ได้แล้วก็จะใช้หอมแดงเนี่ยแหละ
อืมค่ะ
ต้มลงไปแล้วก็ใช้อาบ แล้วก็ แม้กระทั่งลดศีรษะด้วยนะ แล้ว ของพวกนี้ แล้วเราก็เพื่อป้องกันไข้หวัดหรือรักษาไข้หวัดนี่คือในเรื่องของการรักษาตามภูมิปัญญาชาวบ้าน
ค่ะนี่ก็จะเป็นความรู้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่ทั้งสองท่านให้ความรู้คุณผู้ชมแต่เรื่องราวดีๆยังไม่จบเท่านี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับเข้าสู่รายการใหม่ค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
สายตรวจสุขภาพ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
คุณผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่ช่วงของสายตรวจสุขภาพอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะ และทั้งสองท่านนะคะ มีอะไรอยากจะเสริมข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้ทราบบ้างไหมคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
นะครับทีนี้พอการรักษาตามหลักวิชาการแพทย์แผนไทยเนี่ย ในทางการแพทย์แผนไทยนะครับ นะเรามีคัมภีร์ที่เราเรียกว่าคัมภีร์ตักกศิลา นะเป็นคัมภีร์ที่เขาเรียกว่ารักษาโรคห่าลงเมือง
อืม
ในสมัยก่อนเนี่ยโรคระบาดขนาดนี้ เขาเรียกว่าโรคห่าเราจะเห็นว่าในสมัย 2462 เนี่ยมันเกิดห่าลงเมืองที่ประเทศไทย
ค่ะ
นะ แล้วคือ มันตรงกับไอ้ Spanish flu นะเราคงได้ยินตอนนั้นแล้วจะมีคำกล่าวว่าถ้าเขาครบรอบ100 ปีเมื่อไหร่เนี่ย โรคระบาดมันก็จะกลับมาครั้งหนึ่งซึ่งมันเหมือนมันจะตรง
อืม
ก่อนหน้านั้นก็เป็นอย่างนั้น นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยเราก็ใช้แผนไทยเนี่ยแหละครับ นะหรือแม้กระทั่งสวดสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆทำกันเต็มที่เราก็ผ่านพ้นช่วงนั้นมาด้วยแพทย์แผนไทย นะครับ นี่ตามพระคัมภีร์เนี่ยมันมีการรักษาไข้พิษไข้กาฬ สมัยก่อนเราไม่รู้แล้วครับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเชื้อไวรัส เราก็รู้ว่าคนที่มีอาการอย่างเงี้ยนะอาการลักษณะโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บคอมีไข้นะไอแห้ง ปวดเมื่อยร่างกายแล้วก็ อาจจะระบบทางเดินหายใจหรือแม้กระทั่งท้องเสียอาการพวกนี้มันอยู่ใน พระคัมภีร์ตักกศิลามันเข้าข่ายของโรคไข้หวัดน้อยไข้หวัดใหญ่กำเดาน้อยกำเดาใหืญ่
อ ม
นะที่เขารวมมาตอนนี้บอกว่าอาการโควิดมี15รายการนั่นแหละมันก็อยู่ในการพวกนี้ ตามหลักพระคัมภีร์เนี่ย เขาใช้หลักของการ ถ้าคุณเป็นมากนะถ้าเป็นน้อยๆก็อย่างที่ว่าเนี่ย นะทาน ใช้วิธีป้องกันตัวเองที่ว่านอนพักผ่อนเพียงพอก็หายได้
ค่ะ
ทีนี้ มันมีขั้นตอนการรักษาอยู่3ขั้นตอนคือเขาเรียกขั้นการกระทุ้งพิษ นะแล้วก็ขั้นการแปลไข้แล้วก็ครอบไข้
ค่ะ
ตามพระคัมภีร์เขียนไว้ชัดเจนและแพทย์แผนไทยเราก็ใช้หลักการอย่างนี้ ในเรื่องของการกระทุ้งพิษเนี่ยเราก็มีตัวยาหนึ่งซึ่งหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคือยา5ราก นะ ประกอบด้วยรากของรากชิงชี่รากคนทารากมะเดื่อชุมพร
อืม
รากย่านาง แล้วก็ อะไรสักตัวหนึ่งนะครับทั้งหมด5ราก คือกระทุ้งพิษ
อืม
คือในหลักการของการรักษาตามแพทย์แผนไทยเนี่ย เขาเรียกว่าลุล้อมรักษาคือต้องกระทุ้งพิษออกให้โดยเร็วที่สุดคือมีความเชื่อว่าคือมันเป็นความจริงนะ
ค่ะ
เมื่อเกิดโรคอะไรแล้วแต่ในร่างกายหมายว่าร่างกายเกิดการอักเสบมีพิษ
ค่ะอื
ที่เกิดขึ้นในร่างกายเพราะนั้นเราต้องเอาพิษนั้นออกให้หมด
ม
แม้กระทั่งที่ตอนนี้เราเห็นว่าโควิดมีผื่นออกขึ้นมาอะไรเนี่ย
อาใช่ค่ะท่าน
นั่นคือการพิษ ที่มันอยู่ในร่างกายที่มันมากแล้วมันกระทุ้งออกมาทางผิวหนัง
อ๋อ อือฮึค่ะ
นะนั้นมันต้องใช้ยากระทุ้งพิษออกถ้าไม่งั้นไม่มีทางให้คุณกินยายังไงโรคก็ไม่หายคุณต้องเอาพิษมันออก
อือฮึ
ให้ได้ก่อนนี่คือขั้นการกระทุ้งพิษ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนขั้นการแปลไข้เนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องของทั้งทานอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้ามันกินยา5รากแล้วมันยังไม่หมด
ยังขับออกมาไม่หมด
มันมีอาการออกมาเนี่ยเราก็ต้องใช้ทาใช้ยาซึ่งมีสูตรตำรับทาหรือแม้กระทั่งกินด้วย
ค่ะ
นะขั้นแปลไข้ แล้วในขั้นนี้เนี่ยมันก็ผมอยากจะเรียกว่าเป็นขั้นของการรักษาด้วยก็ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขตามอาการเนี่ยครับว่า ถ้าคุณไอนะ
อือหือ
คุณก็อาจจะเนี่ย ก็ฟ้าทะลายโจรละเชิงเดี่ยวจริงๆฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นสมุนไพรเชิงเดี่ยวซึ่งทางแพทย์แผนไทยเนี่ย เราไม่เน้นนะ
ค่ะ
การแพทย์แผนไทยเน้นตามตำรับ ยา ข้อเด่นของแพทย์แผนไทยคือ ใช้ตำรับยาเป็นหลักเพราะตำรับยาเนี่ย มันจะมีการเคาน์เตอร์นะ
อ๋อค่ะ
ก็หมายความว่าเหมือนสูตรเคมีเนี่ยมันกลมกล่อมมาแล้วได้ทดลองมาแล้ว
ค่ะ
พิษต่างๆพิษข้างเคียงมันก็จะมีตัวคุ้มหรือมีการเสริมซึ่งกันและกัน มันเหมือนเล่นดนตรีเป็นโน้ตเป็นเพลงนะไม่ใช่เล่นตัวใดตัวหนึ่ง
ค่ะ อือหือ
นะแพทย์แผนไทยเชื่อในเรื่องของตำรับยาแต่เอาละ
อื ม
ในเมื่อมันมีงานวิจัยเชิงเดี่ยวมาว่า ซึ่งเป็นงานวิจัยเพราะฉะนั้นมันเชื่อถือได้
ค่ะ
ในเรื่องของการแก้ไข้แก้ไอแก้อาการเจ็บคอแล้วก็ยับยั้งไวรัส นะเหมือนการวิจัยเพราะฉะนั้นเราแก้ไอเราก็ใช้ตัวนี้แต่มันจริง ตำรับอื่นของแผนไทยก็มีนะ อย่างเช่นเราจะรู้อย่างเช่นมาแว้งเองก็ใช้ได้แต่
อ๋อมะแว้ง
อันนี้ก็เชิงเดี่ยวเหมือนกันนะแต่ตำรับยาเราจะมีอมฤตวาทีก็ฟังไว้นะครับชื่อแปลกๆภาษามาแว้งอะไรพวกนี้
ค่ะ อือหือ อ๋อ
ก็จะแก้ไอได้นะครับนี้ถ้าแก้ไข้มันไม่ลด เราก็ต้องมียาแก้ไข้อย่างเช่นเราอาจจะใช้ประสาทจันแดงจันทลีลา
โอ้โหชื่อไม่คุ้นเลยค่ะท่าน
นะ ชื่อไปคุ้นเลยใช่มันเป็นภาษาการแพทย์แผนไทยพวกเนี้ย
ใช่
คือเรียกว่าตามอาการหรือถ้าคุณอ่อนเพลียคุณก็มีตำรับยาบำรุงธาตุพวกเนี้ยบำรุงโลหิตใส่เข้าไปนะเพื่อจะทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายมันแข็งแรงแล้วมันก็จะเกิดภูมิคุ้มกันแล้วก็
อ๋อบำรุงโลหิต ค่ะ
กำจัดโรคออกไป
อือหือ
ส่วนขั้นของการครอบไข้เนี่ยเขาเรียกยาขาวตอนนี้อาจจะคุ้นเคยกับยาขาวแล้ว อันนี้ตำรับยาขาวเนี่ยเป็นยาศิลาจารึกตามศิลาจารึกวัดโพนะ แล้วพระหมอชุบตัวเองก็เป็นยาที่ท่านได้นำไปใช้และได้เห็นผล โดยจริงเห็นผลจริง ยาขาวนี่ก็เป็นเขาเรียกยา ครอบไข้คำว่าครอบไข้ก็หมายความว่าเมื่อคุณรักษามาทั้งหมดแล้วเนี่ย การป้องกันไข้กลับซ้ำ
ค่ะ
กลับมาเป็นอีกก็จะมีตัวยาเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ครบทั้ง3อย่างเนี่ยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากเลย
อืม
นะ ขั้นต่อไปคือการฟื้นฟูเนี่ยผมว่าใช้หลักของการป้องกันเข้ามาใช้ได้อาหารออกกำลังกาย5อ
ค่ะ
พวกนี้นะ แล้วมันก็จะมี เรื่องของธรรมนามัย เรื่องของการจิตใจเรื่องใช้ธรรมะ
อืม
นะ ทำให้จิตใจเนี่ย มันหมายว่ามันก็ผ่อนคลายอ่ะคือการผ่อนคลายเพื่อให้ร่างกายมันไม่มีความเครียด แล้วก็ใช้เรื่องของการ ออกกำลังกายฤาษีดัดตน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายในของแพทย์แผนไทยทุกคนเคยได้ยินมาแล้วนะครับ
อืม ค่ะโอ้คุณผู้ชมค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะเพิ่งหวังว่าในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมหลายท่านที่กำลังฟังอยู่นะคะจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของสมุนไพรไทยนะคะและเกี่ยวกับการป้องกันดูแลสุขภาพตัวเองในยุคโควิด -19 นะคะแต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะอาทิตย์หน้านะคะยังมีต่อแน่นอนค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อต้องติดตามนะคะในวันนี้ค่ะพึ่งพลเรือเอกชาญชัยและท่านพลเรือเอกไพโรจน์นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนและเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะในรายการ Hotline Thailand ทางททบ.5 นะคะวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง